ก็โอเคครับก่อนอื่นก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผม วันนี้มา เกี่ยวข้าวให้น้าดาวหน่อย เป็นแปลงที่สองของแกนะครับแปลงเก้าไร่แกเกี่ยวเสร็จไปละตอนนี้ย้ายมาอีก ที่หนึ่งก็เข้า ซอยข้างเซเว่นตรงตลาดเทศบาลวังกดเนี่ยฮะ เข้าไปไม่ไกลครับ แต่ต้องอ้อมเลาะขอบหนองเข้าไปฮะ แยกนี้อันตรายรถชนคนตายบ่อย เอา ลุง แต่ไฟค่อนข้างจะต่ำครับ โดนไหม เนี่ยลากเข้าหมู่บ้านนะครับเพื่อต้องระวังดูสายไฟ เนี่ยบางที่แบบหัวเสาสูงนะแล้วก็ slope เสียงลงมาหาต่ำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคอยหลบหลบเลี่ยงให้เขาอะเนี่ยอย่างเส้นเนี้ย โคตรต่ำเลยแล้วก็ให้สัญญาณไฟรถด้านหลังไป เผื่อมีใครมาแล้วก็ต้องกินเลนเขาหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ยโคตรต่ำ ไปครับไปเรื่อยสายไฟเยอะไหมเยอะแยะเลยไหม ถ้ามันมีสายไฟมันจะสวยมากเลยนะมองท้องฟ้าสวยมาก ดูโอ้โหระนงระเนงไปหมด อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆครับเนี่ยสุดหมู่บ้านเลย นี่ครับเราต้องแยกเข้าไปตรงนี้นี่ตรงนี้ก็ต่ำถ้ายิ่งเข้าไปในตัวหมู่บ้านตรงนี้เจ๊งเลยดูสายไฟเลยหกล้อยังหมิ่นๆเลย ตรงนี้ก็โคตรต่ำเลยฮะ ผลเบา ไม่ไม่มีสายไฟแล้วครับ เอ้ย ผิดรู เฮ้ยเลยซอยเว้ย นานจัง เลาะหนองเหมือนกัน เออก็สับสนอยู่เมื่อกี้นี่ครับ ว่าต้องเลี้ยวหรือเปล่าวะ เลยเลยผิดรูก็ไปแล้วเกิดอาการผิดรู แหมคนเราก็ต้องมีลืมกันบ้างไงนะนี่ ขนาดมีเมียอยู่แล้วบางทียังลืมเลยว่ามีเมียนี่ หาเรื่องไอ้พวกคันนี้ ต้นไม้โคตรเยอะอะ <laughs> พี่คนนี้มองบ้าบอกว่าเลยไปแล้วก็ถอยกลับมา เนี่ยหนองอะไรไม่รู้ก็ตกปลาได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวจะดูเลยอ๋อเป็นไง โอ้เราค่อมดีกว่า แต่อย่าค่อมมากเดี๋ยวปิค่อมอยู่ในเขตถนนพอ ไปครับเจอกันหน้า อีกนิดเดียวถึงแล้วออกขอบหนองไปเลี้ยวขวาถึงนานาดาวแล้ว อ่าโอเคครับถึงแล้วนะจริงๆไอ้ตรงโค้งนู้นน่ะที่บอกว่าเลี้ยวขวาไม่ได้ติดสายไฟจริงๆมาตรงนี้มาใกล้นิดเดียวแต่ที่ต้องอ้อมเลาะหนองเนี่ย ก็คืออ้อมหลบสายไฟมานะครับมาไม่ได้สายไฟบานเลยก็เลยอ้อมมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวจอดก่อน โอ้นาดาวให้กินข้าวก่อน จอดรถกินข้าวก่อน ก็โอเคครับเพื่อนตอนนี้กินข้าวเสร็จกันแล้วเดี๋ยวให้พี่โอไปเกี่ยวก่อนสักอุ้มเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโอเกี่ยวมั่ง โอกำลังมันโอกำลังมัน เอาเทเลอร์มาหลบ รถลากเข้าเม็ดก่อน เนี่ยครับเพื่อนแปลงนี้ที่คราวที่แล้วที่มาตีหนูอันนี้กันยับเลยอะที่วางกดอะนานาดาวที่เอารถ สักเสียโหนกมาช่วยเกี่ยวอะครับ เนี่ย แต่คราวนี้แกทำได้ไม่หมดนะน้ำไม่มีครับน้ำคลองมันมันน้อยไง นาดาวเขาก็เลยเสี่ยง เสี่ยงทำแค่ท่อนล่างนะฮะ ทำได้แค่ส่วนหนึ่ง ถึงครึ่งก็ไม่รู้ไม่ถึงนะฮะได้แค่รอบๆเองครับ ไปพี่โอไปเกี่ยวละ เฮ้ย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 แปลงนี้ไม่ธรรมดาเพื่อนๆดูดีครับดูดีกว่าแปลงเก้าไร่ดูแน่นกว่าแต่จะฟุฟะหรือเปล่าเฮ้ยแต่ดูดีดูดี ได้ความครับได้ความแบบนี้ได้ความครับ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ ก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนพี่โอ เกี่ยวมาได้ สามอุ้มแล้วนะฮะ ไอโอหยุด แล้วรถราคาก็ไปขายแล้วได้ราคาทั้งหกพันห้าเลยครับ ก็เหลืออีกเนี่ย สองสามกระทงเนี่ย ข้าวก็พอได้ครับไม่ถือว่าดีมาก โอ้ข้าจะโพกแล้วว่าเอก ครับจานเอกหาหนูกันใหญ่แล้วครับ เจอเปล่า โอ้โหพอดีครับอันนี้ หนูอะไรวะ
ฮะ
หนูต้องขาวไหม
ไม่ใช่รองเท้าหาไม่เจอ
หนูแผงเหรอ
เออไปไหนวะ ก็เห็นไม่เห็นป่ะไปอ่ะมาเข้าไว้แว่แว่อยู่อ่ะ
เออ
ไม่เห็นนะหาไม่เจอ
เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวจอดรอรถลากก่อน เดินส่งไกลหน่อย โอเคครับเมื่อรถลากมาแล้ว
ฮะ
บอกรถลากมาแล้ว อะไร
ไม่ลงคุยกับกู
อะไรพี่ อุลูครับ
อยากเข้าหลังอะไรเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวก่อนขยับรถอยู่ คันขึ้นมาอีก
เนี่ย
เออ
เอาแรงๆนี่วะ เออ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 
โอเคครับให้ไปโอไปเกี่ยวบ้างไม่ไหวแล้ว ฮะ เออไปเถอะเกี่ยวก่อน <laughs> ผลลงเม็ดมาหน่อยๆนะครับ โอ้ตอนนี้พี่โอเราเกี่ยวโผล่อุ้มแล้วนะครับ จานเอกบอกวันนี้มานั่งชิวๆเฮ้ย ฟางสด นี่ครับ ต้นสดนะครับแต่รวง เหลืองดีจังเลยฮะ โผล่ไปแล้ว เดี๋ยวรอยนี้ต้องไปเทก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเกี่ยวใหม่ โอ้ยเละหมดเลยเนี่ยวันนั้นน่ะขุดทางขึ้นมือพองเลยเนี่ยดูดิ <laughs> เละ ไปครับเดี๋ยวให้พี่โอไปเทข้าวก่อน ยังเหลืออีก น่าจะประมาณเกียนบ้านได้ครับ แหมวันนี้เสียพันซื้อดีครับหกสี่หกห้าเลยนะฮะเข้าเบาเลยแท้หกหนึ่งด้วย แต่ข้าวเขาแจ่มดีนะครับ มาแล้วครับ เขามาแล้วครับ แต่พานตู้เนี่ยใส่ไปยังไม่ได้เร่งเลยนะฮะเนี่ย เริ่มยืดแล้วล่ะ จัดหนักจัดเต็มมาซะเยอะแล้ว สับใบมีดครับ ทำงานมาทั้งวันแล้วตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้าโมงครึ่งแล้วเมื่อเริ่มอ่อนแรงแล้วผมอ่ะ อ่อนใจ <laughs> ดูสภาพเลยครับ เละหมดอะมือไม้ควักหนุ่นจกนี่ เป็นยังไง ตอนนี้นะครับจะหมดแล้วนะครับ ประมาณเกียร์ห้าสิบได้พอดีพอดี ไปครับเดี๋ยวไปเทข้าวกัน ข้าวไก่ครับอันนี้
เป็นเทศในอเมริกา
อ่าเดี๋ยวโรยให้เขาไปทีละลูกนะครับ ให้พี่โอโรยไป โอเคครับเทข้าวไก่เรียบร้อยเลยฮะแล้วนี่เทข้าวขายแล้ว หกพันห้านะครับ วันนี้ราคาดีอยู่ ไปแล้วครับ
มันไม่ติดสายไฟเหรอ
ไม่ติดครับ ไปครับตอนนี้เราเดินทางกลับแล้ว
สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที
หกโมงยี่สิบถึงบ้านน่าจะ คึมคึมพอดีอะมืดมืดพอดี หกโมงยี่สิบ ตอนนี้เพิ่งข้ามสะพานรถไฟวังกดมานะเดี๋ยวดูดิ จะถึงบ้าน กี่โมง ประมาณทุ่มอะเนาะ ไปเดี๋ยวดู โอเคครับเราเดินทางมาถึงวัดหาดแล้วนี่ถึงวัดหาดก็ถึงบ้านเราแหละ เวลาเท่าไหร่เอก
สิบเก้านาฬิกาจุดศูนย์สองนาที
อ่าหนึ่งทุ่มสองนาทีไม่กะแม่นเงี้ยเนี่ยจานเอกนุ่นท่าเสียพันเขามาเช่าซื้อเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอรถเครื่องเขาอีก นี่ครับวัดหาด ก็คือบ้านเรา
ใช่ไหมหัววัด
<laughs> เฮ้ยสวยเปล่า อืม นะครับเดี๋ยวไปเอารถลงกันแล้วเราก็จะปิดคลิปกัน หมดไปอีกวันนะครับวันนี้ มืดมองไม่เห็น นี่ครับแม่น้ำน่าน อย่าดูเนี่ยดูเนี่ยเอ้ยลูกน้องดีใจเอ้า เอาไอ้ดังอย่าไปกัดน้อง นี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ หมาพี่ห้าสี่อ่ะ ไอตัวด่างเนี่ยไอด่างเนี่ยเอ้ย เนี่ยชอบเหนียนกันเนี่ย โอเคครับ ฟับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับถึงอู่เรียบร้อย ทุ่มหนึ่ง ก็โอเคครับถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเลยเดี๋ยวช่องด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ยังไงเดี๋ยว มีคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับเพื่อนช่วงนี้งานเยอะอยู่ มีทุกวัน โอเคครับเรียบร้อยปิดจ็อบวันนี้